สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สามพยานรักพ่อกับแม่ ถอดแบบกันมา หล่อสวยได้พ่อแม่ เผยโฉมหน้าลูกทั้ง สาม คนที่ได้เป็นพยานรัก พอลล่า เทเลอร์ เอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยสมาชิกแก๊งนางฟ้าที่แฟนๆหลงรักหนักมากสำหรับพอลล่า เทเลอร์ นักแสดงสาวมากฝีมือ ที่ถึงแม้พักหลังมานี้ เจ้าตัวจะเบรกการรับงานในวงการ เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับลูกๆทั้ง สาม แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ลืมที่จะอัปเดตภาพความน่ารักสดใสให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เสมอ ล่าสุดพอลล่า เทเลอร์ ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ส่วนตัว แอสไซ พอลล่า เทเลอร์ บัตเทอรี่ ประกาศเลิกลากับสามีเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ นักธุรกิจลูกครึ่ง ฮ่องกง อังกฤษ สิ้นสุดสถานะสามีภรรยา เหลือแค่หน้าที่พ่อแม่ของลูกๆ หลังแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันมา สิบสอง ปี มีผู้สืบสกุลด้วยกัน สาม คน ซึ่งหลังจากที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ ในปี สองพันสิบ จากนั้นก็มีพยานรักด้วยกัน สาม คนคือ น้องไลลา น้องลูก้า และน้องอูเลรา และแต่ละคนทั้งสวยและหล่อหน้าตาดี ยิ่งฉายแวว ความเป๊ะตามรอยคุณพ่อคุณแม่มาแบบติดๆ โดยเฉพาะดวงตาที่สวยเปล่งประกาย สีเทาๆ ฟ้าๆ สวยมาก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สไตล์เด็กฝรั่งจริงๆล่ะค่ะ อย่างไรก็ตาม ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวพอลล่าด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ